สวัสดีจ้า พี่น้อง เอาลุงตู่
ครับผมไงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไร
โอ้มื้อนี้
ฮะ เจ้าไปตึกแหมาแต่ไสอ่ะ
มื้อนี้ครับนี่มีคนเอาปลามาฝากคุณนายแม่ครับนี่ครับ
เอาบ่มามันเจ้าไปตึก
<laughs> ตึกว่าหมาคือแขกหลอดครับลุงตูเนี่ยมดซีดครับตึกปลา
แขกหลอดที่แขกหยังเอามา
อันนี้นี่อันเขาห้องว่าจะนะก่อน
แขกยกสุดบ่
อันนี้ยังนะเป็นเป็นยังครับเยอะแขกหลอดเป็นเป็นอาบ่ยังครับเป็น
เออแขกแขกยกสุด
อืมอาแขกหลอดเอามาให้ครับ
อ๋อทีนี้จะทำยังไงนี่
อาวบ่ ก็เห็นคุณนายแม่บอกว่าให้ครัวเสร็จแล้วก็ให้บั้งหั่นหั่น
หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้น
ชิ้นชิ้นเอาไว้แกงไว้ต้ม
หั่นเป็นชิ้นไว้ใส่แกงเออต้มก็ได้แกงก็ได้แล้วก็ผ่าหัวมัน
อ่า ครับผ่าหัวก็ผ่าล้างให้สะอาดสะอาดไว้
เออ เออ
ไม่ต้องหมักนะ
บ่บ่ต้องหมัก
แช่ฟิตไปเลยเนาะ
เออบ่ต้องหมัก
อืม
เอาถุงใส่อันนั้นเอาถุงใส่ขยะด้วยถุงใส่อันนี้ด้วยเอา
นี่นะเออ
นี่ใส่ขุใส่ขยะใส่ก้างใส่อะไรมันตัดแผงมันออกโอ้
แสดงว่าปลาปลา
หัวมันหัวมันผ่าครึ่งเด้อหัวมันเด้อ
อืมครับ
ท้องอันท้องหม้องอ่อนๆมันน่ะดำๆอะขูดออกเด้อลุงตู่
ครับผม
มันสิขิวตรงนั้นล่ะปลานิล
ได้ได้ได้ครับ
ขูดให้มันขูดให้มัน
ปลาปลาผอมเนาะปลาไม่ได้เลี้ยงปลาธรรมชาติป่ะเนาะ
เออปลาธรรมชาติเด้บ่แม่นปลานิลเลี้ยงเดะนี่
อืม
อันนี้ปลานิลแท้แน่นอนปลานิลบึงเราอืมเออคือคือคือจั่งมันอึดเหงื่อนี่บ่
<laughs> เป็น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 
คือจั่งมันบ่อิ่มกินเหงื่อบ่อิ่มนี่บ่
ครับ คล้ายๆกินเยอะไปยิ้มครับ
เออ
มันกินแต่หญ้าครับ
เออแผงมันก็สับทิ้งเลยแผงมันแล้วก็เลาะท้องเลาะหยังมันสับทิ้งไปหมดเลยแล้วก็หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่นหนึ่งแว่นสองแว่นสามแว่นสี่แว่น
อืม
ห้าแว่นไปหั่นชิ้นเล็กๆไว้ถ้าแกงใส่บักฟักแกงใส่หน่อไม้ส้มก็ได้เดี๋ยวไปเอาหน่อไม้ส้มนำแม่ใหญ่อั่นกุนมาแกงใส่เลาบอกไปเอาอยู่
อืมมีอยู่ครับ
หน่อหน่อไม้ดองที่เราเราทำใหม่ๆขาวๆอ่ะแซ่บอยู่
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
วันนั้นแกงใส่ไก่ก็อร่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวมื้ออื่นก่อนจั่งสิแกงให้เอาหน่อไม้ส้มนำเลามาแกงอ่อนๆหน่อไม้ส้มเพิ่นแซ่บเมื่อวานแกงไปวัดน่ะอร่อย
อืม
ไม่ใช่แกงไปวัดแกงกินอืมอันนี้อะมันเป็นปลานั่นเขาเอิ้นปลาอะไรวะปลาขาวเก
นี่นะ
เออปลา
ไม่ใช่ปลาตะเพียนเหรอ
ปลาตะเพียนนั่นล่ะปลาขาวเกปลาตะเพียนนี่ล่ะ
อือหือปลาก้างเยอะ
แม่นเวลาเราคั่นคั่นไว้ท่านึ่งว่าซั้นอำนาจว่า ตัดแผงตัดอะไรมันออกแล้วก็แผ่แผ่หลัง ถ้ามีไข่ก็เอาไข่ไว้ถ้ามีขี้ก็ปาดออก แล้วเราก็คั่นเลาะข้างมันคั่นคั่นลายขวางเด้อโอ้คั่นลายยาวเด้อให้ก้างมัน ให้ก้างมันเหี้ยน
แบบไหนครับง่ายๆแบบไหน
เออหั่นลายยาวไปทางทางหางมันหั่นไปเออ
นี่สิ
บ่นี่หั่นไป หั่นตัดลายตัด
นี่ นี่บ่
หั่นลายตัดให้ให้ก้างมันขาด
นี่สิเนาะ
เออ เออ
เออสูตรครัวลำเพลิน
หั่นลายตัดตัดมา หัวหัวปลานิลก็ผ่าครึ่งเด้อ ปลานิลสามตัว ปลานิลสามตัว โอ้ ก็ดีเดะล่ะ ก็เรา ต่างว่ามีแนวกินแนวอยากเราเฮ็ดแล้วเราก็ไปแช่ตู้แช่หยังไว้ใส่ กล่อง Tupperware นี่ไงลุงตู่
อืม
นี่กล่อง Tupperware กล่องใหญ่เนี่ยใส่ไว้เลย
ใส่กล่องใช่ไหม
ใช่ มีดเป็นตาเข้าบ่ เป็นตาเข้าหรือบ่เป็นตาเข้ามีดคันบ่เป็นตาเข้าสิไปหาดวงเข้าๆมาให้
บ่เข้าครับบ่เข้า นี่นะครับดวงครับ
เออนั่นล่ะเปิดอันนั้นใส่เลยนั่นเวลาเจ้าล้างเจ้าเปิดน้ำใส่เลยหม้องเงิบมันนี่แหละเปิดเปิดน้ำใส่ เออนั่นแหละให้มัน ขี้ละเหงื่อมันออก
อืม
ปาดท้องขูดท้องมันออกดำๆ เออ ข้อยมักกินหัวมันตั่ว คันปลานิลนี่ข้อยมักกินหัวมันข้อยมักเล็มหัวมัน
บ่ อืม
ล้างร้อนร้อน เวลาล้างอะเจ้าก็ใส่เกลือเด้อคั้นเกลือเด้อ
คั่วเสร็จค่อยล้างเกลืออีกรอบนึงเนาะ
เออคั่วเกลือแล้วก็ล้างเจ้าฝานเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วจั่งมาล้างเอาเกลือใส่
อืม
ที่ยังไง
ล้างจักสามสี่น้ำร้อนร้อนพู้น อืมเปิดเงิบมันออก เออ
เขาเปลี่ยน สองคนเลย ด้านหลังเราต่างกันสองคนเลย แต่มันเขาวงหนึ่งยาก
แล้วก็
เขางามนะ
ปลาขาวงามใส่กล่องไว้เลยนี่กล่องใหญ่นี่เห็นไหมนี่กล่องซุปเปอร์แวร์
มันมันหัวโตมันยัง
ปลาชิโร่ มันมาขาดสารอาหาร
อืม ปลาขี้ลูก
อืม
ล้างน้ำจวดจาดฟาดบึ้นเพิ่นเอาปลาเพิ่นเอาปลาขาวไปให้อั่น ไอ้จ้อยลาบบ่
ไอ้ แม่นครับมีมีดป่ะครับ
เออ โอเค เอา อันนี้ก็เข้าอยู่เดะนี่ นี่ดวงนี้ก็เข้าอยู่แต่ว่ามันแฮ่ง
สองลอง
มันแฮ่งไปปาดอันนั้น
สองลองเลย
เลาแฮ่งไป มันเอามีดไปสับ อั่น เขาบ่ให้ไปสับ มันก็เอาไปสับแหม มันก็ขาดตั่ว เอ้า อันนั้นมันต้องฝนมีดอันนั้น
เอาครับครับ
อืม ต้องฝน
เขาเขาก็ตอนนั้นอยู่
แต่ก็มีผู้มารับจ้างฝนเดะ ฝนมีด อืม อันนี้เขาเอิ้นว่า เศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ
เศรษฐกิจพอเพียง อยู่ง่ายกินง่าย กินอะไรก็กินไป
แม่หลอกอะไรแม่
เออ เออ เอาไว้ เอาไว้ เอากองไว้หั่น บัดนี้ก็ใส่ถุงไป เจ้าคือฟ้าวเอาไปถิ้มแต่ถุงน่ะ ยังไม่เสร็จอะ ต้องแต่ใส่ถุงแล้วค่อยเอาไปทิ้งขยะ
อ๋อ
อย่าไปทิ้งลงที่บ่อนั่นนะ อย่าไปทิ้งลงที่น้ำท่อนี้มันคาว อืม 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 กองไว้หั่นล่ะ มันจั่งเก็บเทื่อเดียว เออ นั่นแหละ ปาดขี้ปาดตดมันแล้วก็ขูดขูดเลาะข้างเลาะหยังมัน ยามล้าง ขูดดำดำ เอาช้อนขูดดำดำมันออก เลาะท้องมัน ปลาเลาได้มาแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ เลาก็สิแช่ไว้แม่นบ่ล่ะ แช่ตู้ฟรีซไว้ มันเลยเป็นจั่งซี้ เออ เอา ขูดอันดำดำมันออกไปเลย ท้องมัน ขูดออกหมดหมด มันจะขิวนำอันนั้นล่ะ ขิวอันดำดำนั่นล่ะ ขูดให้มันขาวขาว ขูดออกเบิดเบิดเลยอันดำดำ ยัง ยังไม่หมด ยัง ยังไม่หมด
เปื่อยนะครับคุณแม่แม่
อืม
เรียกว่าก้างเปื่อย
เขาแช่ตู้ไว้ มันเลยเป็นจั่งซั้น